ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุที่มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหว และผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน รวมไปถึงผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้อนุมัติเงินทุนช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้าน และได้ส่งมอบบ้านไปแล้วในห้วงที่ผ่านมา ร่วมกับนายกสมศักดิ์วงแก้วแปง นายกเทศบาลตำบลออนใต้ รวมไปถึงคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาของเทศบาลตำบลออนใต้ และในโอกาสนี้ นางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขตสอง อำเภอสันกำแพง ได้ร่วมส่งมอบบ้านให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลออนใต้ในครั้งนี้ด้วย
เชียงใหม่ท่านสจปูนะครับวันนี้ในนามของพี่น้องตำบลออนใต้ในนามของทางเจ้าของบ้านแม่อุ้ยนะครับเนาะก็ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งมีโครงการดีๆจะอี้ที่เข้ามาให้ชุมชนที่ มีความต้องการที่เรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับเรื่องกายอุปกรณ์ต่างๆเนาะสำหรับคนเฒ่าผู้พิการนะครับในนามของเทศบาลตำบลออนใต้พี่น้องตำบลออนใต้ทุกท่านก็ขอบคุณทางท่านสจปูนซึ่งเป็นผู้ประสานงานและขอบคุณทางกองช่างของอบจนะครับที่ได้ ให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับและก็ทำให้พี่น้องโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ชุมชนได้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงนะครับขอขอบคุณและโอกาสโดยขอบคุณครับ
คนแรกที่จะต้องกล่าวขอบพระคุณก็คือท่านนายกนะคะเพราะว่าทางอบจมีให้ส่วนหนึ่งนะคะแต่ถามว่ามันจะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ได้อย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่ใช่เพราะว่าท่านนายกก็เอามาเติมให้นะคะทุกคนก็ช่วยกันนะคะในการสำรวจครั้งแรก ใช่ไหมคะตอนนั้นที่เรามาเดินสำรวจกันเนาะแล้วก็ทีมงานของกองสาธารณสุขนะคะทุกคนร่วมมือกันนะคะช่วยทำให้ชุมชนของเราดีขึ้นมาแล้วก็เราจะหยุดพัฒนาเราเดี๋ยวจะให้ท่านนายกสำรวจอีกเตียงที่นอนอย่างที่เปิ้ลมีความต้องการนะเจ้าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะเราจะทำงานร่วมกันนะเจ้าระหว่าง เทศบาลกับอบจนะเจ้าต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกแล้วก็ท่านผู้บริหารแล้วก็ท่านสมาชิกสภาแล้วก็ทุกๆคนนะคะทำงานนั้นหนึ่งเป็นใจเดียวขอบพระคุณนักๆเจ้า
อุ้ย ตังอปจเปิ่นสนับสนุนงบประมาณผ่านเทศบาลออนใต้เปิ่นได้งบมาแต่งบ้านให้อุ้ยดีใจก็
ดีใจครับ
อืม
ดีใจขนาดอ่ะ
จะได้อยู่เฮือนใหม่ละเนาะ
ใครมันโป้อยู่นะ
หลังจากที่ได้รับการประสานงานมาจากเทศบาลตำบลออนใต้นะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ของกองสาธารณสุขขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลออนใต้นะคะหลังจากที่ได้มีการลงพื้นที่สำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลตำบลออนใต้แล้วก็กองสาธารณสุขขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะวันนี้กองทุนฟื้นฟู สมรรถภาพผู้สูงอายุนะคะ ตามโครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุ และผู้พิการที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ลงพื้นที่ในการสำรวจนะคะ ในส่วนของตำบลออนใต้นะคะ มีผู้ที่ผ่านหลักเกณฑ์ในการประเมินนะคะจำนวนทั้งหมด สิบ ราย ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ส่งงบประมาณต่างๆ โดยผ่านทางเทศบาลตำบลออนใต้นะคะ ในการที่จะลงพื้นที่แล้วก็ปรับปรุงซ่อมแซม บ้านให้กับผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ยากไร้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็ปรับปรุงสภาพแวดล้อมของผู้สูงอายุให้ดีขึ้น และในวันนี้ก็ได้มีการส่งมอบบ้านนะคะ ที่ซ่อมแซมแล้วก็สร้างใหม่นะคะ ให้กับผู้ที่ผ่านหลักเกณฑ์ทั้งสิบหลังในตำบลออนใต้ และในโอกาสนี้นะคะ ก็จะต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่ได้อนุมัติงบประมาณต่างๆ ในโครงการนี้นะคะ แล้วก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็ตลอดจนถึงเทศบาลตำบลออนใต้นะคะ ที่ได้มาร่วมมือกันจนทำให้งานครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขมากขึ้นนะคะ ทั้งนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ